ตอนนี้เติมน้ำยานะครับ ตอนนี้ก้นถังมีน้ำแข็งขึ้นนะครับทางนี้ เย็นมาก ก้นถังมันเย็น ตอนนี้แรงดันในถังมันประมาณ เจ็ดสิบห้า พี เอส ไอ อยากรู้ไหมครับว่าทำไมเวลาที่เราเติมน้ำยาเนี่ย ทำไมถังน้ำยาถึงเย็นขึ้น ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ แรงดันของน้ำยาแอร์ที่อยู่ในถังก็จะประมาณเกือบ สองร้อย พี เอส ไอ นะครับ ตอนที่เราปล่อยน้ำยาเนี่ยแรงดันก็จะลดลง ตอนนี้อุณหภูมิอากาศอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศานะครับ อุณหภูมิในถังน้ำยา r ยี่สิบสอง จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด พี เอส ไอ นะครับ ในขณะที่เราเติมน้ำยาเนี่ยแรงดันของถังน้ำยาจะเท่ากันกับในระบบของแอร์ที่เราเติมนะครับ แรงดันจะเท่ากัน แรงดันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ สารทำความเย็นที่เป็นของเหลวที่อยู่ในถังนะครับ จะเดือดกลายเป็นไอที่อุณหภูมิ หกจุดแปดสี่ องศาเซลเซียสนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เราเติมน้ำยาก้นถังของถังน้ำยามันถึงเย็นนะครับ